อาจจะ ว่างเปล่าเลยนะ เอาเปิดประตูได้ด้วย วัด โอ้ยต้องหาทางอื่นแล้วสินะ เอ๊ะนั่นป้ายอะไรเนี่ย ยังอ่านไม่ออกเลยเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษด้วย
นอนเล่นเนาะ
ฮะ
นอนเล่นดีๆลูก
นั่นเสียงอะไรอ่ะ เปิดประตูสิไม่เปิดอะไร ฮะเสียงอะไรอ่ะ อู้ ป้ายสุดสวย ดูหน่อยสิ คงว่านะแม่ไม่มีอะไร โอ้ไม้หล่นได้ไงเนี่ยใครทำหล่นวิ่งหนีดีกว่า
ใครหล่นเหรอ
ทียังอ่ะคงสงสัยคงไม่มีอะไร เบน โอ้ เอียนละบาดีไปไกล ไปเอาของนั่งเฉยๆแล้วก็เห็นเศษเหล็กแล้วก็ไปอ่านหนังสือฮะอะไร no โอ้นั่นโอ้มีที่นั่งด้วยไหนเปิดเพลงสิ
เราจะทำตามสัญญา
เฮ้ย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 
ขอเวลา
เพลงนี้ ฉันปวดหู
อีกไม่นาน
ช่วยกัน เห็นแต่ศพน่าจะค้นอะไรไหนลองค้น โอ้ได้ประแจแล้วก็ ชิบชิบ ลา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 เดินไปเดินไป หวัดดีจ้ะเพื่อน อุ้ยอีหยังระบาดนี่เผาป้ายแม่ง กดปุ่มปั๊บเปิดไฟปั๊บโอ้ยของก็ครบสักทีเปิดปึ๊บปึ๊บ น้ำอะไรเนี่ย อุ้ย ลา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 เดินไปเดินไป นี่ล็อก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 ให้หมดเลย ลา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 ฮะ โอ้โหใครมาบังทางไว้ ส่องดูสิ เห็นแต่น้ำกด ฉันจะฆ่า ปล่อย ฉันจะ โอเคช่างเถอะ bye bye เพื่อนไปละ โอเค วิ่งไปข้างหน้า
อ้วกอะไรขนาด
เจ็บมาก โอ๊ยเจ็บ กูเจ็บหัวมากเลย โอเคเอาขวานมาแล้วก็สับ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  อุ้ยนั่นแท่นอะไรอ่ะ ไหนเราเดินไปสิวางขวานไว้ แล้วก็ <laughs> ปวดหูเมายาแล้วก็ตายไป ผมน่ะขอขอบคุณ เจแซบบอยนะครับที่ผมน่ะต้องพากการ์ตูนไว้นะครับถ้าทุกคนอยากดูคลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วผมจะทำคลิปต่อไปด้วยนะครับเจอกันบ๊ายบาย